ในคราวที่แล้วนะคะวิชาวิทยาการคำนวณให้เด็กๆคิดย้ายก้านไม่ขีดสองครั้งให้ได้จำนวนเลขที่มีค่ามากที่สุดนะคะเห็นหลายคนทำได้ไปจนถึงหลักหมื่นเลยตามที่คุณครูบอกใบนะคะแต่ว่าจากที่คุณครูลองหาคำตอบดูแล้วยังมีจำนวนเลขที่ยังมากขึ้นไปกว่าที่เด็กๆหามาได้อีกนะคะวันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยให้ แต่พอคุณครูเฉลยในครั้งนี้แล้วคุณครูก็ไม่แน่ใจว่ายังมีเลขที่มากกว่าคุณครูขึ้นไปอีกหรือไม่นะคะเดี๋ยวถ้าใครทำได้เพิ่มเติมก็ส่งให้คุณครูดูได้นะคะอ่ะจอนให้มา5 0 0 8นนะคะวิธีที่คุณครูจะย้ายก้านไม้ขีดเนาะสองก้านนะคะคุณครูก็ขอย้ายเป็นก้านนี้แล้วก็ก้านนี้นะคะอ่ะคุณครูก็จะย้ายก้านนี้มาไว้ตรงส่วนนี้ นะคะกลายเป็น9อ่ะขอญาตวาดไม่ขีดเข้าๆนะคะ9อ่ะตรงนี้ก็จะเหลือแบบนี้แล้วก็ตรงนี้คุณครูขอ,อย้ายไปไว้ตรงนี้ละกันนะคะก็จะเป็น8อ่ะและตัวสุดท้ายก็8 ขอวัดคร่าวๆนะคะข้อนี้คุณครูก็จะได้9 1 1 8 8เป็น91,188นะคะที่คุณครูพยายามหาและหามาได้นะคะถ้าเด็กๆมีจำนวนที่มากขึ้นไปอีกมากกว่า90,000เมื่อกี้คุณครูเจอของเด็กๆรู้สึกเยอะสุดจะอยู่ที่1,000 0กว่าใช่ไหมคะอ่าถ้าเกิดมีคน คนทำได้มากกว่า91,188ก็นำมาเสนอครูได้มีพี่อ5รุ่นทีแ่แอบกระซิบมาว่ามันได้ถึงแสนเลยคุณครูพยายามคิดแล้วคิดไม่ออกคุณครูฝากน้องๆรุ่นนี้คิดให้คุณครูแล้วนะกันแล้วกันนะคะว่าอ่า จำนวนหนึ่งแสนที่พี่เขาว่านี่จะย้ายเลขตัวไหนย้ายไม่ขีดก้านไหนมาเป็นเลขจํานวนหนึ่งแสนกว่านั้นได้ดีนะคะเดี๋ยวคุณครูรอดูของเด็กๆนะคะตรงนี้ส่งกันมาสนุกสนุกได้นะคะไม่ซีเรียสบางคนอาจไม่อยากคิดแล้วไม่อยากทําใหม่แล้วตรงนี้คุณครูไม่ได้บังคับนะคะ,ะแบบฝึกหัดวันนี้ที่คุณครูจะให้เพิ่มนะคะในหน้าที่สิบห้านะคะต่อจากหน้าเดิมเลยการแก้ปัญหากับคอมพิวเตอร์นะคะ หัวข้อเกัดมาว่าปัจจุบันเราต้องนำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการทำงานหรือการแก้ปัญหาต่างๆได้หลายวิธีเช่นใช้โปรแกรมสำเร็จรูปมาแก้ปัญหาด้านการคำนวณการวาดภาพสื่อสารข้อมูลหรือเขียนโปรแกรมขึ้นมาใช้งานเองโดยการออกแบบโปรแกรมจะต้องออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาให้ครบถ้วนนะคะ คำถามมีคำถามมาให้เด็กๆในชีวิตประจำวันนักเรียนเคยใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหาเรื่องใดบ้างอะอย่างของคุณครูยกตัวอย่างคุณครูก็จะใช้คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูลที่คุณครูไม่รู้ใช่ไหมคะ อ่ะอย่างเช่นคุณครูทำอาหารไม่เป็นคุณครูก็ใช้คอมพิวเตอร์แก้ปัญหาด้วยกันค้นหาสูตรอาหารเพื่อให้คุณครูทำอาหารได้เป็นต้นนะคะอ่ะถ้าเด็กเเคยใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหาเรื่องใดเด็กๆ็กก็ตอบมาเป็นของตัวเองได้เลยนะคะกิจกรรมที่1.4ออกแบบการทำงานของโปรแกรมนะคะข้อที่1โจทย์หนึ่งใหญ่อ่ะโจทย์บอกว่านักเรียนตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้คอม โรแกรมคอมพิวเตอร์ในการแก้ปัญหาข้อแรกถามว่านักเรียนเคยใช้โปรแกรมใดบ้างในการคิดเลขส่วนใหญ่แล้วคุณครูก็จะใช้โปรแกรมคิดเลขที่มันติดมากับเครื่องอยู่แล้วไม่ได้ดาวน์โหลดเพิ่มนะคะในคอมพิวเตอร์ใครเคยใช้โปรแกรมอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ตอบมาได้หรือใครไม่เคยใช้ก็ตอบว่าไม่เคยใช้โปรแกรม ใจในการคิดเลขนะคะอันนี้ถามเกี่ยวกับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะคะไม่เกี่ยวกับเครื่องคิดเลขหรืออุปกรณ์อย่างอื่นนะถามเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะต่อไปข้อต่อไปนักเรียนเคยใช้โปรแกรมใดบ้างในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนอะอย่างที่คุณครูเห็นหลกัหลกๆตอนนี้รู้สึกเด็กๆจะใช้อา messenger ในเฟซเฟซบุ๊กใช่ไหมคะเด็กๆก,ก็นำมาตอบได้นะคะ Messenger Facebook หรือสมัยคุนครูเด็กๆเขาก็จะมีโปรแกรมอ่า MSN ด้วยนะคะเอาไว้พิมพ์แชทคุยกับเพื่อนเป็นต้นนะคะสมัยนี้ของเด็กๆก็จะผ่านออนไลน์อย่างเดียวเป็นแอปที่เขาสร้างมาสำเร็จรูปแล้วนะคะในข้อต่อไปเขาถามนักเรียนเคยใช้โปรแกรมใดบ้างในการวาดภาพอ่ะส่วนใหญ่ถ้าบางคนที่ไม่ได้ ชอบวาดภาพก็อาจจะใช้แค่โปรแกรมพื้นฐานที่เขาให้มาในเครื่องคอมอยู่แล้วนะคะเช่นโปรแกรมเพนแต่อย่างของคุณครูอาใช้วาดสื่อวาดอะไรให้นักเรียนคุณครูก็จะมีโปรแกรมวาดภาพที่ดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นมาเองอีกอย่างเช่น IBIT PEN n t หรือ Procreate เป็นต้นนะคะ,ะหรือที่ใครเคยโหลดโปรแกรมนอกเหนือจากนี้ก็นำชื่อโปรแกรมนั้นมาเขียนได้นะคะเคยโหลดมาลองวาดรูปเล่นๆอันนี้ก็เขียนมาได้นะคะ ข้อต่อไปนักเรียนเคยใช้เว็บไซต์ใดบ้างในการสืบค้นข้อมูลใหญ่ๆเลยแล้วก็จะใช้ Google ใช่ไหมคะแต่ถ้านอกเหนือจาก g o o g l e ใครใช้เว็บไซต์อื่นก็นำมาใส่ได้อย่างพวกบิงสนุกหรืออ่าเว็บไซต์อื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็นำมาใส่ได้นะคะข้อต่อไปนักเรียนคิดว่าการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สามารถคำนวณหาพื้นที่รูปเรขาคณิตใดได,ได้บ้าง อันนี้ตอบตามความยิดของนักเรียนเองนะคะว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมขึ้นมา1โปรแกรมนะคะโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่จะสามารถคำนวณหาพื้นที่รูปเลขาคณิตใด,ได,ไ,ดได้บ้างสมมตุติเราต้องการคำนวณหาพื้นที่รูปเลขาคณิตรูปเรขาคณิตมีอะไรมากสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมอันนี้เรียกว่ารูปเลขาคณิตพวกนี้นะคะเราเคยเรียนไปแล้วในต้นป .4 เลยนะคะจำอ่า รูปพวกนี้เรียกว่ารูปเรขาคณิตทีนี้ถ้าเราต้องการหาพื้นที่เราต้องการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมา1โปรแกรมนักเรียนคิดว่าโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยสามารถจะคำนวณหาพื้นที่ใดได้บ้างเออหรืออาจจะไม่ได้เลยหรืออาจจะทำได้ทั้งหมดเลยหรืออาจจะทำลองเหนือจาก3 สามรูปนี้ได้อีกรูปเลยค่ะคณิตไม่ได้มีแค่สามรูปนี้นะคะอันนี้คุณกูยกตัวอย่างให้อันนี้เด็กๆก,ก็ตอบความเข้าใจของนักเรียนเองนะคะเพราะว่าไม่มีผิดไม่ถูกไม่มีถูกนะคะเพราะโจทย์ถามสิ่งที่นักเรียนคิดนะคะวิชาวิทยาการคํานวณน,นะคะวันนี้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่15หน้าเดียวค่ะ